รีบกดเลยรีบกดเลยใครที่แบบอยากเปิดใจให้กับกันแดดผสมรองพื้นสำหรับพานาราเขาทำมาได้ดีมากๆเลยแล้วเหมาะกับทุกสภาพผิวมีกันคือมันเป็นกันแดดนะทุกคนกันน้ำกันเหงื่อเนื้อบางนะกันน้ำกันเหงื่อเนื้อบางแล้วก็ไม่ drop ในในในแบบทั้งวันอะคือไม่ drop ไม่ drop เลยไม่เหนียวหน้าด้วยจริงอารมณ์แบบอารมณ์แบบลาเวนเดอร์อะ <laughs> เอาอารมณ์แบบลาเวนเดอร์อะทุกคนอารมณ์แบบลาเวนเดอร์เดี๋ยวจะออกจากตรงนี้นะคะจะออกจากตรงนี้ประมาณสี่ทุ่มนิดๆก็คือออกจากนี้เพราะว่าเราเราขึ้นโชว์ประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะทุกคนก็ไป standby หน่อยสักสิบนาทียี่สิบนาทีไป standby รอหน่อยนะคะขอบคุณค่ะพี่อ้อมขอบคุณนะขอบคุณนะคะเลือกเก็บปลายทางก็ได้นะคะหรือจะชำระเงินเลยก็ได้นะพี่ๆทุกคนกดได้เลยเด้อกดได้เลยไลฟ์สดไหมคะที่ร้านน่าจะมีไลฟ์สดนะหนูหนูไม่แน่ใจหนูไม่แน่ใจว่าไลฟ์สดไหมขอบคุณครับขอบคุณครับสามร้อยยี่สิบห้าแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับให้หนูแนะสอนตั้งเป้าหมายนะน้องนุ่นโอเคเดี๋ยวหนูไปถามเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวหนูไปถามว่าคืออะไรหนูตั้งไม่เป็นหนูตั้งไม่เป็น <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะเป้าหมายที่ขึ้นเองมันเยอะใช่ใช่ใช่โอเคโอเครอหน้าเวทีโอเคพี่ตุ๊กตามาถึงแล้วเหรอวาร์ปบาร์นะคะเจอกันที่ร้านวาร์ปบาร์มหาชัยนะตอนนี้กำลังจะสี่ทุ่มแล้วเหลือเวลาอีกประมาณสามนาทีหนูจะลงไลฟ์แล้วเด้อหนูจะลงไลฟ์แล้วเด้อแล้วก็จะเตรียมของเก็บของออกจากตรงนี้แหละ
ถูก
ไป standby ที่ร้านก่อนเอ้ยห่างจากนี่ประมาณกี่โลร้านอะ
สาม
สามโล
สิบ
แอนใครเคาะอะ
มงคล
มีงานค่ะมีงานที่ร้านวับบาร์ทุกคนอย่าลืมเลขห้องด้วยนะเออน่ารักน่ารักน่ารักหนูเกรงว่าถ้าหนูถือโทรศัพท์ด้วยแล้วก็ถือกล่องแต่งหน้าอันใหญ่อันนี้ด้วยแล้วมันสะเออมันจะอีลุงตุงเนง
มันสีลมเนี่ย
นะคะทุกคน <laughs> ใช่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆที่กดเข้ามาด้วยนะเปิดใจเถอะสำหรับกันแดดพานาราบอกเลยว่าเขาเขาทำมาได้ดีมากๆอ่ะมันจบที่หลอดเดียวมันจบที่หลอดเดียวเลยนะครับ ใช่ หนูเดี๋ยวหนูแบบจะถือโทรศัพท์ไม่ ไม่อันนี้อะ
มันจะป๊อกกระแดก
โอเคครับ โอเค พี่ๆทุกคนขอบคุณครับ อย่าลืมกดยืนยันออเดอร์ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ support วันนี้ด้วยนะ ขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ยืนยันออเดอร์รอรับของสวยๆ แล้วก็รีวิวให้ด้วยนะ บอกเลยว่ากันแดด กันแดด กันแดดนี้เป็นกันแดดที่แบบว่าอยากให้ทุกคนเปิดใจมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านวับบาร์ต่อเลยเด้อ บ๊ายบาย ทุกคน บ๊ายบาย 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 เจอกันนะ เจอกันนะ อย่าลืม อย่าลืม เอ่อ เออช่างมันเถอะ เจะยืนยัน โอเค บ๊ายบายครับ <laughs> ยืนยันด้วยนะ กันแดดใช้ดีจริง พานาราสิจ๊ะ